สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี คุณหัวหน้า <laughs> สวัสดีคุณน้องน้ำโลกของเผิ่งมันนี่เป็นคลิปแรกหลังจากที่บ่ได้ลงกับพี่กับน้องมาโดนแล้วย้อนว่าสังขาร
ค่ะ
มันนี่โลกของเผิ่งกะ นำมาหาผ้ามาสอ กับโคศกสมศรีหน่อยเมืองชุมแพซึ่งอยู่บ้านหนองหยาขาวบ้านโนนสำราญ
แม่น
ตำบล อันหน้าจานอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าโลกของเผิ่ง มาหลายเทือแล้วเพราะว่าโคศกสมศรีหน่อยเมืองชุมแพเป็นหยังคือได้ เจ้าภาพคือได้จ้างไปบ้าน มาละสี่เทือกับมีมันบอก
ปีนี้บ้าน อยู่ขอนแก่นอำเภอเมืองบ้านเอ่อบ้านเราหน้าดีหก
บ้านเราน่าดี
หกเถื่อปีบางหนึ่ง
หกเทือ
แม่น
ก็เลยสิพาพี่น้องช่องโลกของเผิ่งอันเป็นที่ฮักและคิดฮอด มันนี่เป็นคลิปแรกเสียวมาเบิงเพิ่นว่าเพิ่นจ้างไปหยังเพิ่นจ้างไปแบบไหนคือจ้างไปหลายเทือแท้มันมีไฮไลท์สิพาพี่น้องมาเบิงไฮไลท์ก่อน ที่ว่าเคยเพิ่นเคยเป็นพระเอกแม่นบ่
ก็เป็นแต่สมัยเป็นบ่าวนะ
อันนี้อันนี้คือเป็นนางเอก
แม่นก็เป็นนางเอกอยู่เท่าซุมื้อนี้
แต่ว่าคาบนางเอกเพิ่นยังแต่ว่าคาบพระเอกบ่
เป็นยัง
บ่ยัง
บ่แม่นคาบกระโปงของปลาทีนี้
ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิงครับฟังก่อนล่ำเป็นก่อนที่ว่าเจ้าภาพเพิ่นไปใส่เพิ่นก็ขอฟังเนาะ
แม่นไปบ้านใดเพิ่นต้องฟังฟังฟังลำเรื่องนี้
ซึ่ง ซึ่งซึ่งก่อนนี่ เคยเล่นน้ำกัน สองคน
แม่น แต่น้องลูกน้ำลำนางเอก
อ๋อ
แต่แต่เฮาบ่ได้ลำพระเอกแต่เฮาจำก่อนเขาจำบทเขาได้ <laughs> ตอนนั้นเฮาลำเป็นเป็นพญาแล้ว
โอ้อยากเป็นพระเอกพี่น้องก็เลยจำก่อนเขาที่เขาเจ็บท้อง
เว้าสะบุญบาปไอ้เผิ่ง มื้อนี้โอกาสดีละ
เออเออ
เออกันไปล่ำน้ำวงเพิ่นมันบ่เป็นพระเอก
อยู่นี่ได้ไป
มื้อนี้โอกาสดีสิล่ำพระเอกสิล่ำพระเอกใส่กับน้องน้ำ
เพราะ พ่อเจ้าของเป็นผู้รับงานเป็นเป็นเป็นเจ้าของหัวหน้าสมศรีหน่อยเมืองชุมแพ
เป็นหัวหน้า <laughs> บอกผู้อื่นมาเป็นแล้วพระเอกไหม
พี่น้องเบื้องแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของโลกของเผิ่งเพราะว่าสังขารบ่ไหวไปนำบ่รับวงใหญ่บ่ได้กดอย่าลืมกดช่องฟ้าช่องแดงช่องดำพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะฟ้าแดงดำรู้จักอยู่ฟังเบิ่งครับพี่น้องวันก่อนนี่ ฟังเบิ่งจังไดนั่นมวนหรือบ่มวนตีชมเข้ามาผมกสิริพินคือเก่าเอาน้องน้ำขอบคุณครับ
สวัสดีครับอมณี ผู้ข่าโฆษกประยุกต์สมศรีหน่อยเมืองชุมแพพร้อมกับน้อง
ลูกน้ำพรผู้เวียงค่ะ
ครับผม เออเมื่อนี้สิบสิให้ไล่หรือว่าไตเตือนในฟังว่าเป็นอย่างไป ไปงานโฆษกเจ้าภาพเพิ่นต้องจากฟังล่ำเรื่องนี้เพราะว่า อ่า มันเป็นความฝังใจคือฝึกล่ำเรื่องนี้มาตั้งแต่เล็กๆแรกๆเลยเมื่อในสีล่ำใส่กับนางเอกเพิ่นน้องลูกน้ำพรหมผู้เวียงอ่ะประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องพร้อมว่าตอนนี้มาสังกัดอยู่นำโคศกประยุกต์สมศรีน้อยเมืองชุมแพพร้อมด้วยโลกของเผิ่งพี่น้องสามสหายพี่น้อง <laughs> อยู่น้ำกันเนาะ อากาศเผยหัวลมหนาว บุญน้ำพาเมียสาวมานอนซ่อนดอกเคียงไหล ลูกกำลังสี่ใหญ่ สองสามปีขวบเขากำลังเว้าพ่อแม่เป็น ตกมาในระหว่างนี้ดินก่อไงไอ้ละเฮ้ย น่าเคยทำก็เลยป่าดอกห่างละสุมันแหลง ซุ่มปรึกษาก็เลยแห้งตายขาคือไม่ขา ฝนบ่ตกลงมาพระสุธาเกิดแหลงคันดินแห้งในแบ่งของ ซุ่มพวกพี่น้องได้เตะโจมงมตายไข่งัวควายกินจนหมดฝนบ่ลิ้นพอมีดเฮ็ดจังไหนนอป่า เข้าในนาก็เลยแรงฝนบ่แห้งเกิดแรงไง ป่าไม่เกิดเป็นขี้สาวผู้ดีกินข้าวโจ ในคานโกยเข้าบ่อนนอน เนเมีย อาย หกเจ็ดปีตั้งแต่แรง บ่มีเข้าสิใส่พุงเห็ดจังใดบ่เป็นเลวแนวบุญน้ำเอาเมียมาเลี้ยงพอกับเมียเดี๋ยวยังมีลูกหน่อยเมื่อเกิดห่วมเท่าท้องใส ว่าสิไปหาเหตุการณ์เหตุงานพอได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่จ้าคำแปงสิให้ไปบ่บูคำแปงเอ้ย
ว่าจังใดพี่บุญนำ
โอ้ยล่ะเอ้ย คือเดี๋ยวนี้ควบก็เฮามันจนให้บ่มีแนวสิใส่พุ่งกินได้ดอกแต่ละมือวันไป ความในใจของพี่นี่ว่าสิมาบอกเมียมาปรึกษากับคำแปง ว่าจะไปเหตุงานเหตุการณ์อยู่ต่างจังหวัดคำแปงเสียอายไปบ่ลา
อายสิไปจังใด แปลงสิอยู่กับไผละอาย
เอาก็อยู่กับปู่กับย่าเฮานั่นเด้ล่ะ
อยู่น้ำปูน้ำยากับบ่คืออยู่น้ำผัวแม่เนาะ
มันจำเป็นเด้ล่ะอายเป็นหัวหน้าครอบครัว ขั้นเห็นเฮียนซ่านน่ะครอบครัวเฮาบ่มีอยู่ไม่กินเสียหายนอนอยู่นั่งอยู่นิ่งดูได้อยู่บ่เปลี่ยนดอกให้อายไปสนอลาเนาะ
น้ำตาคู่ลงในทง ขันเกินกินยานมันเบื่อ โอ้ยเสียดายผัวทะแผ่นฝ่าน้ำตานองอักลังลง
แปง ไอ้ที่ไปหาเงินหาทองไปยังคือจังไห้จังสีน้องลา
บุญน้ำเอ๋ยเจ้าผู้หงลอยฝ่า สิป่าเมียไว้น้ำเยอะ
เฮ็ดจังไดมันถูกมันยากเมียลา
ให้พันยา เลี้ยงลูกหน่อย เย็นใจบ่เต่ามือ ป่าลูกเป็นกำพร้าให้เมียอยู่ง่อยเหงา ให้นางเนาเหือนคอย ย่านจอยตายคะนิ่งอาย
อายไปแล้วอายก็สิเฝ้ากลับมาได้เงินได้ทองอายสิเฝ้ากลับมาหาคำเปียงหลา
ไปดีเด้อเจ้าผู้สายสนิทนาไปหาเงินเลี้ยง ลูกอ่อน บวนน้ำเอ๋ยนางมาคิดอ่อนสอนบัดอาลูกน้อยให้ ไผสิอุ้มซอยอีนางพี่เอ๋ย
ปู่กับยาเฮาเด้อหลาเอาลูกซอย
ปู่กับยากับบุคือผัวไม่อาย
เฮ็ดจังไหน มันถูกมันยากเด้อหลา
โตฟางสวยมาถึงแล้วกำเว้นมีน้องกับพี่ บุญน้ำเอ๋ยยามชายหนีห่างหน้า และ โซยานแต่ เงา
เอาลูกเฮาอยู่เป็นหมู่เด้อเปียงเด้อบอกกับลูกเฮาเด้อหลา
คำโบราณเพิ่นเว้า
โบราณเพิ่นว่าหยัง
ไผเลี้ยงยา ย่านมันเป็นเดละอาย
โอ้ยอันนั้นคำโบราณซื้อดอกแปง
ย่านมันเห็นคือจ่า ปู่ย่าเนาน้ำไผ แนวว่าจองกับถวยโบราณจา ไผ เลี้ยงยา สามีเอ๋ยควายกับหาได้เข้าไก่ ญาติมันยังอยู่บ่ ฟัง พี่เอ๋ย
อยู่กับปู่กับย่าเลี้ยงลูกท่องใส่ไว้ท่าอายได้เงินได้ทองอายบุญน้ำก็จะเฝ้ากลับมาได้คำแปลงเด้อ
แปงกะบ่มีคำสิว่าจึงใดดอกให้อายไปเหตุการณ์เหตุงานศาสนาแปงสิอยู่น้ำปูน้ำยาดอกอาย
ครับนี่แหละเป็น
แม่เดี๋ยว
อันไหน
อันขันไปเฮ็ดงานแล้วขันสมมติว่าเพิ่นอยากได้โคศกในบ้านเฮ็ดจังไดบัด
ก็ติดต่อมานะครับติดต่อมาช่องโลกของเผิ่งก็ได้ครับ
นั่นแหละ
เลือที่เข้าไปช่องสมศรีน้อยเมืองชุมแพก็ได้ครับ
เบอร์โทรได้บัด
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สอง หก เก้า แปด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้า ห้า หนึ่ง
สองหก
เก้า แปด
เออพี่น้องจังสันละเป็นกำลังใจให้ช่องโลกของเผิ่งกับสมศรีน้อยเมืองชุมแพและกับลูกน้ำพรผู้เวียง อนุรักษ์วัตถุโบราณไว้ในพี่น้องมือพินมือพิน <laughs> เบิ่ง
อันนี้คือบอกเพิ่นว่าอันย่ำไปงานโคศกกับไปเลียแล้วพี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิมักขอผู้เพิ่นรู้จักว่าหมู่ผมเป็นหมอลำเคยล่ำใส่กันกับน้องเพิ่นก็สิขอล่ำฉากนั้นให้แน่ล่ำฉากนี้ให้แม่แน่จังสินะครับก็ล่ำให้เพิ่นฟัง
เมื่อนั้นเห็นอยู่บ้านเราหน้าดี
นะครับน้อง เออ
อันนี้แม่เรานั่งเบิ่งแล้วก็นั่ง เบิ่งก็เบิ่งเข้ามาว่านั่งเบิ่งไปว่าย่างมาเอาเงินมาให้ ตีบมาให้ลูกน้ำพี่น้องสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อได้คือจังหวานั่นแหละเบิ่งแล้วก็อย่าลืมให้แน่ให้กำลังใจ
แมน
บ่ว่าสิเป็นช่องแดงช่องฟ้าช่องดำ กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขหูสุขคนพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีสวัสดีคร
ครั
บสวัสดีครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
บ ครับผม
จังหน้าที่ โอเคพอดีเลย